สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulet นะครับ วันนี้ Bandan Amulet มีพระเครื่องพระบูชา มหาอุดสายเหนียวแคล้วคลาดคงกระพันมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง หลวงพ่อสาคร ภูริปัญโย ศิษย์เอกของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ปราจีนบุรีในอดีต เคยมีพระเกจิดังเรืองนามมากมาย เป็นที่รู้จักและศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน ในหลายยุคหลายสมัย ทั้งในด้านกิตยาคมและการเผยแผ่พุทธธรรม อาทิหลวงพ่อเสงวัดประจันตคาม หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน หลวงพ่อดำวัดกุดี เป็นต้น แต่ที่โด่งดังมีชื่อเสียงเป็นอย่างยิ่ง ย่อมต้องเอ่ยถึงนามหลวงพ่อจาด หรือพระครูสิทธิสารคุณ แห่งวัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี พระเกจิผู้เรืองวิทยาคมในยุคสมัยสงครามอินโดจีน แม้หลวงพ่อจาดจะละสังขารลาโลกไปนานแล้วก็ตาม แต่คุณงามความดียังคงให้จดจำไม่ลืมเลือน ปัจจุบันยังมีพระดีที่ชื่อหลวงพ่อสาครภูริปัญโย หรือพระครูปัญญาพัฒนคุณ พระเกจิที่ชาวบ้านศรัทธา เป็นพระเถระผู้ทรงศีลจารวัดเคร่งครัดในพระธรรมวินัย สืบต่อจากหลวงพ่อจาด เป็นศิษย์ใกล้ชิดแต่เพียงรูปเดียวของหลวงพ่อจาด พระเครื่องวัตถุมงคลของท่านจึงปฏิเสธไม่ได้เลย เรื่องความเหนียวอยู่ยงคงกระพัน ดังที่หลวงพ่อจาดได้ถ่ายทอดประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ไว้จนหมด เรื่องข่าวคราวความเหนียวของวัตถุมงคลของหลวงพ่อสาครนั้น ยังเคยมีลงในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยครับ หลวงพ่อสาครดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอบ้านสร้าง และเจ้าอาวาสวัดคลองหอทอง ตำบลบางเตย อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี สอง หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระอริยสงฆ์ที่น่าเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่ง ท่านเป็นพระที่มีเมตตา ปฏิปทาสัมมาปฏิบัติ จริยวัตรที่งดงาม ท่านเป็นพระอริยสาวกที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีล จริยวัตร ปฏิปทา คุณธรรม ปรากฏแก่ประชาชนทั่วไป ก่อให้เกิดแรงศรัทธา ผู้คนมากมายเดินทางเข้าไปกราบขอศีลขอพร ถึงแม้หลวงปู่จะได้ลาขันไปแล้ว ตั้งแต่คืนวันที่สองกรกฎาคม พ.ศ. สองพั พันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้ว ท่านก็ยังละคำสั่งสอนทางธรรม คติธรรม ไว้ให้เราได้ตระหนัก ให้เราได้พิจารณา ให้เราได้รู้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อนักบินของกองทัพอากาศนายหนึ่ง ได้นำเครื่องบินออกบินตามหน้าที่ปกติ วันนั้นเป็นวันที่ทัศนวิสัยดี ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แม้จะมีเมฆแต่นักบินก็สามารถเห็นท้องฟ้าเบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน เขาบังคับเครื่องบินไปตามเส้นทางปกติ ซึ่งเป็นแนวบินที่พาดผ่านเหนือวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ทันใดนั้นเอง นักบินต้องตกตะลึง เพราะเบื้องหน้าของตนนั้น ปรากฏพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนก้อนเมฆ ขวางเส้นทางการบินอยู่ แต่ด้วยสัญชาตญาณเขา จึงบิดคันบังคับหลบไปในทันที เครื่องบินโฉบผ่านพระรูปนั้นไปอย่างฉิวเฉียด หลังจากตั้งสติได้ เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดหรือไม่ จึงตัดสินใจขับเครื่องบินย้อนกลับมาอีกครั้ง และนั่นทำให้เขายิ่งตกใจซ้ำสอง เพราะพระชรารูปนั้นยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่บนก้อนเมฆเหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาพยายามรักษาระยะห่างของเครื่องเอาไว้ เฝ้ามองพระชรารูปนั้น ค่อยๆหายลับไปในหมู่เมฆ เมื่อนำเครื่องลงจอด เขารีบเข้าไปกราบนมัสการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ถามท่านว่า ที่เชียงใหม่มีพระองค์ไหนที่แสดงปาฏิหาริย์ได้ ท่านเจ้าคณะบอกว่า เห็นมีอยู่องค์หนึ่ง คือหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง ทันทีที่ทราบ เขาจึงรีบตรงไปที่วัดเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตา เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่า มีผู้คนมากมายมารอพบหลวงปู่แหวนเต็มไปหมด ปกติแล้วหลวงปู่แหวนจะไม่ยอมออกมาพบปะใครง่ายๆ ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องและหนีคนตามอุปนิสัยเดิม ท่านจะออกมาจากห้องก็เฉพาะเวลาฉันเช้า และเจริญพระพุทธมนต์เท่านั้น นายทหารคนนี้ไปถึงวัดในตอนเช้า เหลือเชื่อว่าเป็นเวลาที่หลวงปู่แหวนออกจากห้องมาฉันเช้าพอดี และเมื่อเห็นท่าน นายทหารก็ถึงกับตกตะลึงซ้ำสาม เพราะหลวงปู่แหวนที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้านั้น ก็คือพระชราที่เขาเห็นนั่งอยู่บนก้อนเมฆนั่นเอง เขาจึงแหวกผู้คนเข้าไปกราบนมัสการแทบเท้าหลวงปู่แหวน ด้วยความเคารพเลื่อมใส อย่างสูงสุด น้ำตาไหล ปลาบปลื้มใจตื้นตันใจ ที่ตนได้มีบุญได้พบเห็นตัวจริงของหลวงปู่แหวน วัตถุมงคลของหลวงปู่แหวน ยังเคยทำแจกทหารที่ไปปฏิบัติหน้าที่ ป้องกันประเทศในสมรภูมิรบต่างๆทั่วประเทศ ขณะนั้นมีคนนำไปบูชาคล้องคอแล้วเกิดประสบการณ์ต่างๆ เช่นเหตุการณ์ในสมรภูมิรบ การปราบปรามผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์ ที่สมรภูมิอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีประสบการณ์ว่าโดนยิงไม่เข้าบ้าง ยิงไม่ออกบ้าง ยิงไม่โดนบ้าง ทหาร ตำรวจ ตชด และอส ที่เข้าร่วมปราบปรามในสมัยนั้น อยู่รอดปลอดภัยทุกคน สาม หลวงพ่อซำ วัดใหม่กวางทอง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อซำวาจาสิทธิ์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง วันนี้ Bandan Amulet ก็มีพระเครื่องพระบูชาไทยมาให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ